วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความหมายของเศษส่วนนะคะ เศษส่วนคือการแบ่งของหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งกลุ่มออกเป็นจำนวนเท่าๆกันแล้วนำมาเพียงบางส่วนหรือทั้งหมดนะคะ จากรูปก็คือพิซซ่าหนึ่งถาดเราจะแบ่งออกเป็นหกชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมีลักษณะที่เท่าๆกันเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแสดงเศษส่วนจะประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วนและมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ ตัวเศษของเราก็คือจะแสดงส่วนจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึงซึ่งจะเขียนไว้ด้านบนนะคะ ส่วนตัวส่วนนะคะ ก็แสดงจำนวนทั้งหมดที่เท่าๆกัน ซึ่งจะเขียนไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีเส้นคั่นตรงนี้ค่ะ เรียกว่าเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนค่ะ ส่วนที่หยิบมาเป็นหนึ่งในหกของทั้งหมดนะคะ นี่ส่วนที่เราหยิบมาก็คือเป็นหนึ่งในหกของทั้งหมด หนึ่งในหกจะเขียนแทนด้วยลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ จากรูปสีชมพูนะคะ แล้วก็รูปสีฟ้า เราจะระบายสีแค่หนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีของเราจะเรียกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นี่นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตัวบนของเราเรียกว่าตัวเศษนะคะ ตัวเศษก็คือเลขหนึ่ง ตัวล่างเรียกว่าตัวส่วนของเราก็คือเลขสอง เส้นตรงกลางเรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วน จากรูปนะคะ ส่วนที่ระบายสีเรียกว่าเศษสองส่วนหก นักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาจะระบายรูปไปแค่สองส่วนเท่านั้น แต่มันมีทั้งหมดกี่ส่วนเลย หกส่วน เราก็เลยเรียกว่าเศษสองส่วนหกต่อมาส่วนที่ระบายสีเรียกว่าเศษห้าส่วนแปดนะคะ สีม่วงที่เขาระบายสีไปก็จะมีทั้งหมดห้าส่วน แต่จริงๆแล้วตัวส่วนทั้งหมดของเขาเลยมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ แปดส่วน เราถึงเรียกว่าเศษห้าส่วนแปด ต่อไปนะคะ ส่วนที่ระบายสีเรียกว่าเศษสามส่วนเก้า จะเห็นว่าเขาระบายสีไปทั้งหมดสามส่วน แต่จริงๆแล้วเขามีทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ นักเรียน มีทั้งหมดเก้าส่วนนะคะ ก็เลยเรียกว่าเศษสามส่วนเก้าแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้ถูกต้อง จากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เขาระบายสีไปแค่ส่วนเดียว แต่มันมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สองส่วน เราก็เลยเขียนได้ว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง อ่า ต่อไปนักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้ถ้าเราจะเขียนเป็นเศษส่วน เขาระบายสีเป็นหนึ่งส่วน รูปจริงๆแล้วมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สองส่วน ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองต่อไปนักเรียนดูรูปสีเหลืองนะคะ เขาระบายสีทั้งหมดสามส่วน ก็จะเป็นเศษสามส่วนสี่ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูรูปสีชมพูนะคะ เขาระบายสีไปสองส่วน แต่จริงๆแล้วมีทั้งหมดสี่ส่วน ก็จะเขียนได้เป็นเศษสองส่วนสี่นะคะ ค่ะรูปนี้ค่ะเขาระบายสีเป็นหนึ่งส่วนแต่จริงๆแล้วมีสามส่วนก็เขียนได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสามต่อไปค่ะเขาระบายสีทั้งหมดสามส่วนเลยแล้วส่วนจริงๆของเขาก็มีทั้งหมดสามส่วนเหมือนกันเราก็จะเขียนได้ก็คือเศษสามส่วนสามต่อไปค่ะเขาระบายสีไปทั้งหมดสองส่วนแต่ตัวส่วนของเขาจริงๆก็มีสองส่วนเหมือนกันนักเรียนก็จะเขียนได้เป็นเศษสองส่วนสอง ต่อไปรูปสีฟ้าค่ะเขาระบายสีไปทั้งหมดสองส่วนแต่จริงๆแล้วตัวส่วนของทั้งหมดของเขามีทั้งหมดสามส่วนนักเรียนก็เขียนได้เป็นเศษสองส่วนสาม รูปสุดท้ายค่ะระบายสีหนึ่งส่วนนักเรียนก็คือเขียนได้เศษหนึ่งส่วนสี่ ต่อไปนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องคราวนี้นักเรียนมาลองวงกลมกันสิคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเศษห้าส่วนหกระบายสีไปห้าส่วน อ่าข้อที่สองค่ะนักเรียนคิดว่าเป็นข้ออะไร ข้อที่สองถูกต้องเศษหนึ่งส่วนหกค่ะข้อที่สามค่ะ เศษสามส่วนแปดเพราะระบายสีไปสามส่วนมีทั้งหมดแปดส่วน ข้อที่สี่ค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ระบายสีไปหนึ่งส่วนมีทั้งหมดสี่ส่วน ข้อที่ห้าค่ะเศษสี่ส่วนหกระบายสีไปสี่ส่วนแต่มีทั้งหมดหกส่วน ข้อที่หกเศษหนึ่งส่วนสองระบายสีหนึ่งส่วน แต่มีทั้งหมดสองส่วน และข้อที่เจ็ดค่ะเศษสามส่วนสี่ระบายสีไปสามส่วนแต่มีทั้งหมดสี่ส่วน สรุปแล้วเศษส่วนก็คือการแบ่งของหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งกลุ่มออกเป็นจำนวนเท่าๆกันแล้วนำมาเพียงบางส่วนหรือทั้งหมดตัวเศษจะแสดงส่วนจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึงนะคะซึ่งจะเขียนไว้ด้านบน ส่วนตัวส่วนจะแสดงจำนวนส่วนทั้งหมดที่เท่าๆกันซึ่งจะเขียนไว้ด้านล่างและมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนสำหรับตอนนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะสวัสดีค่ะ